ผมมีเปล่า
ให้ค่ะ
นี่ผม
จะได้แล้ว
เหรอ
เออค่อยให้แม่เจ้าแล้ว
อ๋อเหรอเออแล้วไป
เจ้าไปดูคลิป
อ๋อ
ทางดินทำอะไร
โอ้ขอบคุณคุณจ่าเนาะ
นี่นะคะ
นี่ดูดิ มี
ใช่
มีมะเขือ
<coughs>
เม
ล็ดผักเนาะที่ผู้ใหญ่
ไม่ได้ผัก ผัก นะครับผม
มาให้ ให้ปลูกหลังบ้านมันเยอะก็เลยมาแบ่งทีมงาน
ใช่
แบ่งกันไปปลูก
โอ้
มีทุเรียนด้วยนะนี่
ฮะ
มีเมล็ดทุเรียนด้วยนะ
ไหนมีเหรอไอ
ไม่ผมพูดเฉยๆไม่ได้มี
ส่วนพี่บ่าวแอดให้กับแม่เพิ่นไปแล้วนะ
เหรอแม่ไม่เห็นบอกผมเลยแม่เดี๋ยวโดนกลับไปด่าแม่ก่อน
ล่าสุดจะกลับไป
ไม่บอกลูกเลย
ล่าสุดนะคะพี่บ่าวทวงเม็ดผัก
นั่น
บอกว่าให้แม่ไปแล้ว
เฮ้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 ท่านเจ้าเจ้าเจ้าพ่อเจ้าเจ้า
เอาไปเก็บแล้วเอาไปเก็บอยู่ข้างหลังกุฏินี่
แน่โชว์มีอะไรบ้างบอล
เพื่อนเบิ่งในปอนเอ้ย
มะเขือ
สุอันในปอน
มะเขือเทศ
มะบวบ
บวบหอม
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลี
พริกแดงเขียว
พริกขี้หนู
แดงเขียวให้มันแดงเขียว
จินดา
จินดาบ่
พริกจินดาพริกขี้หนูจินดา
อันนี้แตงดำ
แตงกวา
แตงกวาบ่อันนี้มักถั่วพูมะระขี้นก
มะระจีน
ละจีนเอาไม่รู้
ถูกบ้างไหมเนี่ย
ไม่รู้ตัวเลย
แต่ไม่100%
เออโอเคไป
จะดีขอบคุณพี่แดค่ะ
อย่าทิ้งนะไม่ใช่ปลูกไม่ใช่ทิ้งนะปลูกนะ
นี่
เอาไปปลูกอ่ะ
พี่เดปลูก
ผมเห็นแล้วจุดที่จะปลูกผัก
เออ
ที่ห้องพักเจ้าอ่ะ
เดี๋ยว
ตรงลานจอดรถน่ะ
ปลูกที่หลวงเขาดาวที่เขาที่เออเอาไปปลูก
หลังห้อง
ไม่เอากลับให้คุณแม่คุณพ่อปลูกที่บ้านเอา
ล้างห้องหนูปลูกได้หนูซื้อถุงเหมือนพี่แดบอกนะไม่ก็ใส่กะละมังแตกอะไรนะ
บางอย่างมันอาจจะ
เถาวัน
ต้องเป็นเถาวัลย์แบบบวบ
ให้มันเลื้อยเข้าไปในห้องเลย
เออ
ของห้อง
ไม่
เอากลับบ้านดีกว่า
หนูนะปลูกอันนี้ง่ายสุดนี่
แล้วก็ปลูกบางอย่างที่ปลูกในบ้านได้
ไม่
อันไหนที่
เอ้ย
อันไหนที่มันเลื้อยๆ
อันนี้ไม่นี่มันคั่วได้เนี่ยคั่วได้นี่
ว่าง่ายๆไม่ต้องปลูกคั่วกินเลย
เออ
มีแค่3 เม็ดเลยนะหนูจะคั่วนะ
ไปเรากลับ
ไปเรากลับ
โอเคครับผม
กลับนะทุกคน
ก็ขอบคุณคุณจ่านะคุณจ่าที่มอบมาเล่นกับทีมงานพวกเรานะครับคนละ3-4 ถุง FC นะส่วนห้องน้ำก็เหลือทาสี FC นะเดี๋ยวมีเวลาว่างค่อยร่วมงานทาสีอีกครั้งหนึ่งครับไม่ยากไม่ยากสีต้องใช้ฝีมือเนาะต้องใช้เวลาเนาะเป็นวันนั่นแหละสีเนี่ยใช่ไหม
เก็บข้าวของครับมีอะไรลืมหรือเปล่าพี่บ่าว
ไม่มีมีแต่หัวใจ
เหรอ
ไม่มี
เนาะ
หัวใจยังไม่ได้ลืม
เดี๋ยว
เมียจะอยู่กรุงเทพ
โอ้เหรอเอาแล้วไปไปเนาะ
อย่าบอกนะว่า
ไป เดินทางกลับ ขึ้นหน้าป่ะ
ผมนั่งหลัง
เอามือถือให้หน่อย
ไม่รู้
ตกอ่ะนี่
เก้าอี้เราไปเอาอยู่ข้างหน้า
นี่แหละ เอาไปเอาหน้าเอาหลังอยู่นั่นแหละ
เอาหน้าหลัง
กลับก็
อย่าเอาลามมากนะ เอาหน้าด้วย <coughs> โอเคครับผม ก็ทีมงานรับเมล็ดผักนะพี่นะ รอครับ สวัสดีครับ